ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่อากาศกำลังเย็นสบายดีเลยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ FC กำลังลุ้นการเปลี่ยนศักราชใหม่ในปี 2567 นะครับผมต้องขอบคุณ FC ทุกท่านตลอดทั้งวัน ในการ take Subscribe take view take share แล้วก็รีวิวทุกคลิปวิดีโอนะครับผมให้ชมเหรียญที่มีคุณค่าของในหลวงรัชกาลที่ 9 และมีมูลค่ามากๆด้วยนะครับและเป็นที่นิยมและ FC ทุกท่านเคยผ่านการใช้มาตั้งแต่สมัยเด็กๆหรือหลายท่านอาจจะ มีอายุก็จะได้ใช้เหรียญนี้นะครับตั้งแต่ตอนที่ยังเด็กนะครับนั่นคือเหรียญในหลวงรัชกาลที่9นะครับเหรียญนี้ซึ่งเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนในสมัยก่อนนะครับปี 2520 นะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ฉลองพระองค์คุรีมหาจักรีครึ่งพระองค์ ผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญจะเลือกข้อความสยามินรัชกาลที่ 9พลิกไปที่ขอบนอกนะครับเป็นแบบเรียบไม่มีฟันเฟืองนะครับแต่ระบายด้วยสีน้ำตาลนะครับ พลิกไปให้ชมด้านหลังเหรียญประทับองค์พระยาครุฑนะครับมีลักษณะเป็นพญาครุฑกลางปีก เฉียงลำตัวนะครับ เยื้องไปที่ ด้านซ้ายของเหรียญจารึกข้อความประเทศไทย5บาท นะครับพ.ศ. 2520 ซึ่งเหรียญ5บาทครุฑเฉียงพ.ศ. 2520 นี้เป็นเหรียญที่นิยมมากๆนะครับเป็นเหรียญที่สุดนิยมมากๆผม จะซูมให้ชมใกล้ๆเหรียญนี้นะครับว่าแท้ชัดคมจริงขนาดไหนนะครับ FC สังเกตดู องค์พญาครุฑนะครับและมีร่องรอยการผ่านการใช้นะครับ มีร่องรอยการขูดการขีดนะครับยิ่งเข้มขลังและงดงามมาก มากจริงๆนะครับ ผมให้ชมด้านหน้าอีกที่ประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9นะครับ แล้วจะได้ข้อความคำว่าสยามินนะครับสยามิน FC สังเกตดูความแตกต่าง เหรียญนี้กับเหรียญรุ่นอื่นด้วยนะครับผมรีวิววันนี้เพื่อให้ FC ได้ชมความงดงามของเหรียญ นะครับได้ชมพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่9ในหลวงที่เป็นที่รักของ ประสงค์นิกรชาวไทยเป็นอย่างมากนะครับ และทรงมีพระคุณูปการต่อประเทศชาติเรามากมายนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ